สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาหาเจ้าของเจ้า ID คาตาคุริตัวนี้นะครับ ส่วนใครไม่ได้นะครับ อย่าเสียใจไปเลยนะครับ เพราะว่าเรายังมี ID แจกอีกนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวจะเอา ID มาแจกเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนไอ800 sub นี่ผมตกใจมากเลยนะขอบคุณคนดูจริงๆนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นไวขนาดนี้ โดยที่ผมจะนี่นะครับ นี่จะเป็นครั้งที่1นะครับ ในการเอา ID Line นะครับมาสุ่ม จะมาโดนใครนะครับ เราจะมาดูกัน โอเค ครั้งที่1นะครับ จะโดนใคร มาดูกัน กด spin ครับ spin รอสักครู่นะครับ มันจะหมุนนะ ผมหมุนแล้วมันจะอยู่ที่ใคร อยู่ที่คนนี้นะครับ นี่อยู่ที่คนนี้ แต่ว่ามันยังเหลืออีกตั้ง2รอบอะสิประเด็น เพราะฉะนั้นคนเมื่อกี้อด <laughs> ใช่แล้วครับ ถ้ามันยังเหลืออยู่ใครที่ได้คือว่ามันต้องหมุนใหม่นะ รอบนี้นะครับ โดนคนนี้นะครับ โดนคนนี้นะ โอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มรอบที่3กันนะครับ เพราะว่าผลโหวตออกมาโหวตทั้งหมด4รอบนะครับที่รอบที่3จะโดนชื่อใครนะครับ มาดูกัน รอบที่4อยู่ที่ใครคนนั้นได้นะครับ เฮ้ย เอาว่ะ โดนคนเดิมปะเนี่ย <laughs> น่าจะใช่ รอบที่4รอบตัดสินนะครับ ใครได้คือเอาไปเลยนะ ผมจะทักไลน์ไปหานะ ฮ่ารอบตัดสินแล้ว ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ยินดีด้วยครับสำหรับ ID นี้ได้ผู้โชคดีแล้ว โอ้เดี๋ยวผมทักไปนะครับ เตรียมรับโมจิตื่นได้เลยนะครับ ID นี้เอาไปเล่นกันได้นะครับ ส่วนใครไม่ได้ครับ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเรายังมีแจกอีกนะครับ ต่อไปจะแจก ID พระนะครับ พระตื่นไม่ตื่นค่อยว่ากันอีกทีนะ ต่อไปเป็นไก่ตันพระนะครับสำหรับ800 sub นะครับ รอผมเก็บเงินแป๊บนึง รอผมหาเงินแป๊บนึงนะ ผมไม่ทันนะ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมสัญญาว่าจะเอา ID มาแจกให้ทุกคนที่ไม่มีเล่นได้เล่นกันนะครับ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้แม่ซีรีส์นี้ยาว3คลิปเลยนะครับ ซีรีส์โมจิตื่น จริงๆมันคลิปที่4แล้วนะ ซีรีส์แจกโมจิตื่นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Gaming TV ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ